เชฟโรเลตคันนี้ราคา
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
ผ่อนเดือนละ
สามพันบาท
นะคะอ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะพบกับน้องดาวสุดสวย แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะคนนี้ชื่อ
เทน
นะคะชื่อเทนนะคะอ่ะเป็นผู้ชายเรียบร้อยพูดน้อยนะคะเออน่ารักนะคะ ก็วันนี้มากับเราสองคนนะคะและที่สำคัญวันนี้เรามาพร้อมกับรถค่ะ CHEVROLET COLLORADO สองจุดห้า แอล เอส ปี สองพันสิบสาม กันเลย เออคันนี้บอกเลยนะคะว่าได้คอกได้ล้อกระทะผ่าพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานกันสุดๆไปเลยจ้าเออบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาเนาะรถนะคะเออเอาไว้ขนส่งเอาไว้วิ่งนะคะ วิ่งงานเนาะถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแบรนด์น้องดาวแนะนำคันนี้เลย CHEVROLET COLLORADO สองจุดห้า แอล เอส ปี สองพันสิบสาม บอกเลยว่า หก เดือนแรกน้องดาวจัดให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนผ่อนเพียงเดือนละ
สามพันกว่าบาท สามพันบาท ครับ
นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการ เพื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันเดี๋ยวจะมาชมความสวยความพร้อมใช้งาน โดนหัว ความสวยความพร้อมใช้งานของเชฟโรเลตคันนี้ก่อนเลยจ้าเออบอกเลยนะว่าคันนี้นะกระจังหน้าสองชั้นแบบนี้นะสวยๆมีแบบว่ารวงผึ้งให้ด้วยโลโก้เชฟตัวใหญ่ๆสีเหลืองทองแบบนี้นะบอกเลยเหลืองอร่ามพร้อมใช้งานสุดๆค่ะตาไฟของเขาเห็นไหมรถปี สองพันสิบสาม ก็แล้วแต่ตาไฟน้ำไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองกันเลยบอกเลยว่าใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะเออได้เป็นสีขาวสวยมากๆเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะได้คอกด้วยได้พร้อมบรรทุกกันเลยจ้ะมามาดูยางหน้าของเขาดีกว่า <coughs> คันนี้นะบอกเลยว่ายางหน้าเป็นยางดันลอปนะจ๊ะเออยางดันลอปของเรานั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่ายางปี สองพันยี่สิบ นะบอกเลยว่าดอกยางยังเหลือๆนะพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานกันเลยสำหรับยางหน้ายางปี สองพันยี่สิบ กันเลยจ้ามามาดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้เห็นไหมคันนี้บอกเลยว่ากระจกมองข้างนะเป็นสีดำเออตัดกับตัวรถนิดนึงเนาะตัดกับตัวรถนิดนึงก็สวยเหมือนกันพร้อมใช้งานเหมือนกันและที่สำคัญคันนี้น้องดาวแถมให้เนาะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกผ่อนเพียง
สามพันบาท
นะคะ อันนี้จ้างมาร้อยหนึ่งพูดได้แค่นี้นะคะไปไปดูกันต่อสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าคันนี้นะ คอกแข็งแรงทนทานอะไม่เชื่อ สาธิตนิดนึงว่าคอกแข็งแรง อุ้ยมันไม่ได้อ่ะใช่ไหมตากล้องมันไม่ได้มันไม่ได้ อ่ะเอานิดนึง
เก่งป้าแต่
ไม่ได้เหรอ กางเกงเป้าแตก โอเค โอเค เข้าใจเขาอะเนาะ มา มาดูยางหลังกันดีกว่า คันนี้ล้อกระทะผ่านะ บอกเลยว่าพร้อมบรรทุกกันเลยนะจ๊ะ ยางหลังเป็นยางบริสโตนนะคะ เป็นยางบริสโตนนะ เออ บอกเลยว่าครั้งยางหลังก็ยางปี สองพันยี่สิบ กันเลยจ้า เออ บอกเลยว่าคอกแบบนี้นะ พร้อมบรรทุกแบบนี้ ย้ำกันอีกทีว่าผ่อนเพียง
สามพันบาท
นะคะ มามาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังเห็นไหม ตับแม่เอ่ยแหนบตับเล็กเอ่ยนะคะ เออมีนะ ครบนะ พร้อมใช้งานและที่สำคัญ และที่ และที่สำคัญยังไม่พอ กางเกงเป้าแตก พามานั่งยองๆกางเกงเป้าแตกและที่สำคัญยางอะไหล่มีนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเออคันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกเห็นไหมที่กั้นโครงที่กั้นคอกมีครบเลยนะคะมา มาดูกันต่อสำหรับภายในคันนี้นะ อืม เชฟก็เป็นปกติสุขของเขาอะเนาะเวลาเปิดก็จะมีเสียงร้องแอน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 นี่มามาดูกันสำหรับคันนี้นะบอกเลยนะว่าพร้อมใช้งานคอนโซลภายในได้เป็นสีดำอันนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะเป็นแบบว่าหัวเกียร์ N O S Racing ด้วยนะจ๊ะเห็นไหม เลขไมล์คันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลนะ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญยังไม่พอคันนี้แถมมาให้อีก นี่นี่ อันนี้เขาเรียกเบ้าออกกำลังกายนะเผื่อใครขี่รถแบบขี่รถเบื่อๆเนาะก็แบบว่าหมุนเล่นเออออกกำลังกายมือไปในตัว อ่าออกกำลังกายมือไปในตัวนะคะไปไปดูกันต่อสำหรับคันนี้ห้องเครื่องของเขานะคะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนิดนึงนะคะ อ่ามามาดูกันต่อสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะบอกเลยว่า Chevrolet คันนี้คันนี้นะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า เนาะเออขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ของเรานั่นเองของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยค่ะไส้กรองอากาศไส้กรองโซล่าเอยดูแลให้หมดครบทุกจุดค่ะน้ำยาสารหล่อเย็นเอยหรือว่าจะเป็นน้ำยาฉีดกระจกนะดูแลให้ครบจบทุกจุดแน่นอนค่ะย้ำกันอีกครั้งสำหรับโปรโมชั่น Chevrolet Colorado คันนี้ หก เดือนแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียง
สามพันบาท
ราคาตัดสดคันนี้นะอยู่ที่
สามแสน
มึงอ่านดิมึงอ่านดิที่ถืออยู่อะ
สอง สองแสนเอาเอาเอาใหม่นะ เอาถามใหม่ราคาต่อสด
เออ อ่ะราคาตัดสดคันนี้อยู่ที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
ลิ้นเป็นอะไร นะคะเออย้ำกันอีกครั้ง CHEVROLET COLLORADO สองจุดห้า แอล เอส ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้คอกได้ตอนเดียวนะ ได้พร้อมบรรทุกเลย ย้ำกันอีกทีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน คันนี้น้องดาวจัดให้ผ่อนเพียง
สามพันกว่าบาท
และราคาตัดสดคันนี้อยู่ที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
นะคะเออสำหรับวันนี้น้องดาวกับน้องเทนก็จะขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะเออก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะแล้วก็ฝากไปด้วยสนใจคันนี้รีบโทรมาจองก่อนใครเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ฝากไปด้วยสำหรับ CHEVROLET COLLORADO สองจุดห้า แอล เอส ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะย้ำกันอีกครั้งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ หก เดือนแรกผ่อนเพียง
สามพันบาท
และราคาตัดสดอยู่ที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ